สวัสดีค่ะปาปาภานะคะ ค่ะวันนี้พี่พามีอะไรมาอีกแล้ววิ่ง <laughs> ก็คือว่าอันนี้เป็นชุดทำเรซินนะคะ เป็นชุดใหม่ที่นำเสนออีกแล้วค่ะ เพราะว่าน่ารักมากๆเลย แล้วก็ให้ของแน่นมากกว่าเดิมนะคะ อันนี้เราบอกก่อนเลยว่าราคาเท่ากันกับน้ำยาทำสกุชชี่เลย เพราะฉะนั้นเราแกะออกมาดูกันค่ะ ข้างในมีอะไรกันบ้าง ค่ะเราก็จะมาแกะตรงนี้ออกเหมือนกันนะคะ เป็นกระป๋องเดียวกันกับที่ทำสกุชชี่เลย อันนี้พี่พาลองทำไว้แล้วนะคะ เพื่อจะดูว่าทำได้ทั้งหมดกี่อันนะคะทำลอง test ไว้ให้แล้ว อันนี้รอแห้งค่ะ รอแห้งประมาณ 4 ชั่วโมงเนาะเดี๋ยวเรามาดูก่อนเลยว่าให้อะไรบ้าง แต่ว่าในนี้นะขาดวิธีทำค่ะหนึ่งอย่าง สั่งปริ้นไม่ทันจริง ๆนะคะ แบบว่าฉุกละหุกมากๆเลยนะคะ นี่ที่สำคัญคือมีสติกเกอร์แบบของเกาหลีนะคะ หลากหลายรูปแบบมากๆเลย เดี๋ยวเราจะเอารูปแบบให้ดูเนาะก็จะมีเยอะมากๆให้ 1 แผ่นนะคะ จะไม่มีขายที่เมืองไทยนะคะ ไปสั่งตรงจากเกาหลีเลยฮัลโหลอาซิมิเซอร์ <laughs> แล้วก็ได้มาเลยนะ เดี๋ยวเอาให้ดูป่ะ นี่นะคะจะให้ไปอย่างละแผ่นนะคะ รูปแบบก็จะไม่เหมือนกันเลยนะคะ จะน่ารักมากๆค่ะ มีหลากหลายรูปแบบมากๆเลยนะคะ จะมีแบบว่าแล้วแต่นะคะ อันนี้คะให้เลยนะ เพราะว่าไม่สามารถเลือกได้จริง ๆ ค่ะ พี่พาชอบทุกอันรับรองว่าทุกอันคือ อุ้ยน่ารักคัพเค้ก <laughs> ไม่ใช่มากะลองปะ น่ารักทุกอันเลยนะคะ รับรองไม่ผิดหวังนะคะ เห็นอันนี้ให้ดูคร่าวๆเนาะ เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวจะดูตื่นเจ้วมากเลยนะคะ พี่พาไปอย่างรวดเร็วค่ะ ใครต้องการตรงไหน stop ไว้ได้เลยนะคะ เลือกไม่ได้จริงๆนะคะ เอาในยังไงอะน่ารักทุกอัน เพราะว่าเลือกเองกับมือทุกลายเลยนะคะ แบบ everything มากๆเลยมีเป็น <laughs> พันพันหมื่นหมื่นลายเลย น่ารักมากเลยเนาะ ถ้ายังไงเรามาลงมือทำกันเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็อุปกรณ์นะคะ ก็จะมีน้ำยา A น้ำยา B อย่างละ 70 ml นะคะ นี่น้ำยา A น้ำยา B นะคะ เท่าๆกันนะคะ มี syringe A syringe B นะคะ แล้วก็มีไม้ไอติม 5 อันค่ะ ถ้วยตวง 5 อันนะคะ แล้วก็มีไม้จิ้มฟันให้อีก 5 อันนะคะ มีพวงกุญแจ 5 อัน แล้วก็ที่ห้อยโทรศัพท์ 5 อันนะคะ มีให้ครบเลยเนาะ แล้วก็มีกากเพชรสีขาวนะคะ ละเอียดอีก 1 ถุงนะคะ เพราะว่าพี่พาชอบสีขาวละเอียดที่สุด <laughs> ก็เลยเลือกอันนี้ แล้วก็มีแม่พิมพ์ซิลิโคน แม่พิมพ์ซิลิโคนอันนี้ไม่มีขายตามท้องตลาดนะคะ มีแต่ขายเป็นชิ้นใหญ่ๆพี่พาต้องมาตัดเอา เพราะฉะนั้นมันอาจจะไม่ค่อยสวยงามตรงนี้เท่าไหร่ แต่ในบล็อกสวยแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ค่ะวิธีแรกนะคะ เราจะดูดน้ำยา A กับน้ำยา B มาอย่างละ 5 ml นะคะ นี่นะคะ A กับ A นะคะ ใช้ด้วยกัน อย่างละ 5 ml เท่าๆกันเลยนะคะ หมุนเลย ดูดขึ้นมานะคะ ถ้ามีฟองอากาศก็ดันทิ้งไปก่อนนะคะ เหมือนกันกับน้ำยาทำสกุชชี่นะคะ แต่ว่าไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่เพราะว่า อันนี้แห้งช้าค่ะ ใช้เวลาเซตตัวประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะคะ ใส่เข้าไปในแก้วเลยค่ะ 5 ml นะ เสร็จแล้วเราก็ ใช้กระดาษเช็ดชู่นะคะ ห่อเขาไว้ค่ะ ปิดฝาให้เรียบร้อยนะคะสำหรับ A แล้วก็ B อีก 5 ml นะคะ B อีก 5 ml ค่ะ ดึงขึ้นมา แล้วก็ใช้กระดาษเช็ดชู่ห่อไว้เหมือนกันนะคะ ถ้าเราไม่ใช้แล้วนะคะ สลิงให้เราดึงสลิงไว้ค่ะ ดึงสลิงให้อ้าขึ้นไว้แบบนี้นะคะ อ้าแบบนี้ค่ะ แล้วก็นำกลับมาใช้อีกได้นะคะ ทีนี้เราก็เอาไม้ติมคนให้เข้ากันเลยค่ะ คนจนกว่าน้ำจะเป็นน้ำใสๆ พอเราคนไปสักพักหนึ่งน้ำจะขุ่นใช่ไหมคะ คนจนกว่าน้ำจะใสค่ะ ประมาณ 5 วินาทีได้นะคะ ใส่แล้ว ประมาณนี้ค่ะ 5 วิ 10 วิก็ใส่แล้วนะคะ ทีนี้เราจะใส่กากเพชรหรือว่าไม่ใส่หรือจะหล่อใสๆแบบนี้เลยก็ได้นะคะ แต่วันนี้พี่พาจะใส่กากเพชรนิดนึง ใส่ไม่เยอะนะคะ กากเพชรใช้ไม้ติมตักได้นะคะ ใส่ประมาณช้อนหนึ่งของไม้ติมค่ะ ใส่ลงไป ทำให้ดูเป็นวิงวิงสวยงามนะคะ ใช่ไหมคะ ถ้าใครชอบเยอะก็ใส่เยอะนะคะ แต่พี่พากลัวจะเห็นสติกเกอร์ไม่ชัดเจนก็เลยใส่น้อย นี่ค่ะ พอเราทำเสร็จแล้วนะคะ เราเทลงบล็อกเลยค่ะ เทลงบล็อกเลยนะ นี่อ่ะ เทลงบล็อกไปแบบนี้เลยค่ะ แล้วเราก็จับเวลานะคะ ตรงนี้สำคัญมากๆเลย เดี๋ยวพี่พาจะเขียนเข้าไปในวิธีทำให้ด้วยนะคะ แต่ว่าอันนี้วิธีทำยังไม่เสร็จเนาะ ให้เราทิ้งไว้นะคะ ประมาณ 30 นาทีนะคะ เพื่อที่จะมาใส่สติกเกอร์ค่ะ ให้เขาเหนียวหรือว่าหนืดซะก่อนนะคะ ตรงนี้นะคะ เราจับเวลาเลยตอนนี้เที่ยง 10 นาทีนะคะ เราจะมาเจอกันอีกประมาณ 30 นาทีนะคะ เป็นเที่ยง 40 นาทีนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันค่ะ ทิ้งไว้อย่างนี้เลยค่ะ ค่ะถ้าเรามีกากเพชรสีสันอื่นที่เราอยากได้เราก็สามารถใส่เข้าไปในนี้ได้เหมือนกัน หรือว่าเราจะหล่อเป็นใสแล้วใส่กากเพชรที่หลังก็ได้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวพี่พาจะลองทำแบบใสแบบใส่กากเพชรสีอื่นให้ดูด้วยนะคะ ค่ะตอนนี้ก็เหลืออีก 5 นาทีนะคะ ใกล้ที่จะได้แล้วนะคะ เราต้องจับเวลาแบบเป๊ะๆเลยนะ ห้ามขาดและห้ามเกินนะ ถ้าเกินจะเป็นยังไงรู้ไหม เกินก็คือว่าจะทำให้ สติกเกอร์ของเราลอยขึ้นมาค่ะ มันจะไม่จมลงไปข้างล่างค่ะ แต่ว่าเกินเหรอ ถ้าขาดจริงไม่เอาไม่เอา ถ้าไม่ถึง 30 นาทีเอาใหม่นะ สติกเกอร์จะลอยขึ้น แต่ถ้าเกิน 30 นาที เราจะกดสติกเกอร์จมลงไปไม่ได้เพราะว่ามันจะแข็งแล้ว มันจะเริ่มแบบจับตัวเป็นก้อนแต่ยังไม่แข็งสนิทนะคะ มันจะไม่สามารถที่จะแทรกสติกเกอร์ลงไปได้แล้ว แล้วก็ ถ้วยกับไม้ไอติมเนี่ยค่ะ เราสามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ แต่เราต้องวางไว้เป็นแบบนี้นะ เพราะว่าถ้าเราวางลงไปแบบนี้มันจะแข็งอย่างเงี้ยเราดึงออกไม่ได้ เราต้องวางทิ้งไว้อย่างนี้ ให้เขาแห้งพร้อมกันกับอันนี้เราเลยเรซิ่นเราเลยนะ แห้งพร้อมกันแบบนี้ นี่ให้วางแบบนี้นะคะ แล้วก็สามารถนำมากลับมาใช้อีก เพราะมันจะแข็งลงถ้วยใช่ไหม เราก็เอามาคนได้อีกเลยค่ะ เหมือนเราทำเรซิ่นใหม่อีกอันนึงเนาะ เพราะฉะนั้นได้เวลาแล้วเราจะมาดูตรงนี้ก่อน อันนี้เป็น ของที่แถมให้นะคะ จะเป็นพวงกุญแจกับที่ห้อยโทรศัพท์ค่ะ อย่างละอัน อย่างละ5อันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมีตัวนี้แถมมาด้วย ตัวนี้จะเป็นตัวเล็กๆค่ะ เข้ามาดูใกล้ๆเลยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวยึดนะคะ จะให้มา10ตัวเหมือนกันค่ะ ตัวยึดนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวห่วงเกี่ยวกับพวงกุญแจอีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้นะห้ามโดนมือนะคะ โดนมือแล้วจะเป็นเหนียวๆอย่างนี้ล้างไม่ออกนะคะ แต่ว่าวิธีแก้ก็คือล้างน้ำยาล้างจาน แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ3วันจะมือจะเป็นปกตินะ จะเหนียวๆอย่างนี้นะคะ เป็นปกติเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาเริ่มใส่สติกเกอร์กันเลยค่ะ ค่ะเราก็จะเลือกสติกเกอร์นะเอาที่เราชอบนะคะ ถ้ามันเป็นตัวเล็กๆ อย่างนี้สามารถใส่แทรกเข้าไปได้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติใหญ่เกินแบบนี้นะคะ เราเทียบดูแล้วเนี่ยใส่ไม่ได้ อันนี้จะใช้ไม่ได้นะคะ จะใช้ได้แค่อันที่เราพอดีกับบล็อกเรานะ เดี๋ยววันนี้พี่พาจะใช้ตัวนี้ เราแกะสติกเกอร์ออกมานะคะ นี่ฝนใกล้จะตกแล้วนะคะ <laughs> ทำไมมันมืดจัง นี่นะคะ แกะสติกเกอร์ออกมาแบบนี้ค่ะ ค่ะ เราก็คว่ำสติกเกอร์ลงค่ะ แล้วก็ใช้ไม้ติมนะ <laughs> ไม่ใช่ ไม้จิ้มฟันนะคะ จิ้มไว้ตรงกลางแบบนี้ค่ะ แล้วก็ค่อยๆใส่เข้าไปในบล็อกนะคะ ใส่เข้าไปแบบนี้ แล้วก็ปล่อยค่ะ ใช้ไม้ไอติมอีกอันนึงนะคะ ที่ยังไม่เลอะจิ้มลงไปค่ะ จิ้มแบบนี้ให้เขาสุดเลยนะ สุดลงไปบล็อกเลยค่ะ จะเห็นอันนี้สวยมากๆเลย จิ้มลงไป เราก็เลือกตามใจชอบเลยนะคะ อย่าใส่อะไรลงไปเพิ่มนะคะ เดี๋ยวหาก่อนเนาะค่ะพอเราทำเขาได้แบบนี้แล้วนะ ตามที่เราต้องการ ถ้าเป็นฟองอากาศนะคะ เราก็ใช้ไม้จิ้มฟันค่ะ ค่อยๆเขี่ยฟองขึ้นมานะคะ ให้เขาไม่มีฟองอากาศเนาะ แล้วเราก็รอให้แห้งอย่างนี้ทั้งหมด 3-4 ชั่วโมงนะคะ ก็จะแห้งสนิท เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันเนาะ ค่ะ พี่พาก็ลองเทสแล้วนะคะ ได้ทั้งหมด 13 อันเลยนะคะ เซตนี้ทำได้ทั้งหมด 13 อันค่ะ ราคา 350 บาทค่ะ หาซื้อได้ที่ปาปาภาไทยแลนด์นะคะ เพจ Facebook ปาปาภาไทยแลนด์ค่ะ กับ LINE นะคะ @vwg2087s นะคะ หาซื้อได้เลยนะ ถ้ายังไงทักพี่พามาได้เนาะ ก็รวมค่าส่งแล้วก็จะเป็น 410 บาท เท่าน้ำยาสกุชชี่เลยค่ะ ถ้ายังไงเรามาแกะออกจากบล็อกกันเลยค่ะ ถ้า 3 ชั่วโมงนะคะ เราสามารถใช้มือกดตัวนี้ลงไปได้เลยนะคะ แต่ถ้า 4 ชั่วโมงไม่ได้นะคะ เราก็ต้องค่อยๆหมุนนะคะ พวงกุญแจตัวนี้เข้าไป อันนี้เขาเรียกว่าอะไรที่ยึดอะไรประมาณนี้นะคะ หมุนเข้าไปในเรซินได้อย่างง่ายดายนะคะ ถ้าเรารอ 3 ชั่วโมงนะคะ แต่ถ้ารอ 4 ชั่วโมงจะไม่ค่อยได้ แต่ว่าตรงนี้มันจะไม่ค่อยเซ็ตเท่าไหร่ มันยังแบบว่านิ่มๆอยู่อะค่ะ ข้อดีข้อเสียต่างกันนิดนึงเนาะ หมุนเสร็จเรียบร้อย แล้วทำอย่างนี้ให้ครบทุกอันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแกะด้วยกันทีละอันนะคะ ค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่างที่พี่พาบอกนะคะ ถ้าเป็นตัวเนี้ยจะสวยน่ารักมากเลยนะคะ ถ้าเป็นแบบว่าเนื้อละเอียดละเอียดใสๆแบบนี้ค่ะ ใสๆอย่างนี้ แต่ว่าถ้าเป็นแบบว่าใส่กากเพชรเยอะๆอย่างนี้จะมองไม่เห็นตัวเลยเห็นไหมคะ อย่างเงี้ยมองเห็นนะคะ แต่ว่าพอหันหน้ามาจริงๆแล้วจะมองไม่เห็นนะคะ ฟองอากาศก็มีส่วนสำคัญเหมือนกันนะคะ ถ้าเราเจอฟองอากาศอย่างนี้เราต้องไล่ออกมาตั้งแต่ทีแรกนะคะ ไม่งั้นเขาจะฝังเข้าไปแบบนี้เลยนะคะ เป็นฟองแบบนี้เลยเนาะ ก็อันนี้ไม่ค่อยแห้งเท่าไหร่ อาจจะใส่น้ำยาไม่เท่ากันไม่ได้นะคะ ก็จะทำให้นิ่มเกินไปนะคะ แล้วก็ตัวอื่นนะคะ เวลาเรากลับเห็นไหมคะ อันนี้กลับหัว อันนี้กลับหางเห็นไหมคะ เวลาใส่เนาะ อันนี้มีน้องๆช่วยทำนะคะ ก็เลยเป็นแบบนี้ฝั่งนี้นะนี่ของพี่ฟ้า <laughs> บอกก่อนนะคะ ของพี่ฟ้าสวยนะคะ เหมือนกับว่าเป็นน้ำแข็งเลยนะคะ น้ำแข็งใส ถ้าใครมีบล็อกแบบนี้ก็สามารถเอามาทำพร้อมกันได้เลยนะคะ แต่พี่พาแนะนำให้ทำทีละชิ้นก่อนเนาะ ก็เราก็จะใส่พวงกุญแจเข้าไปแบบนี้ได้เลยนะคะ ของแต่ละอันค่ะ นี่ค่ะบีบแล้วก็ใส่เป็นของขวัญให้เพื่อนได้นะคะ คุณพ่อคุณแม่ได้เลยค่ะ เนื่องในโอกาสวันเกิดวันสำคัญอะไรได้หมด หรือว่าจะไปห้อยไปที่โรงเรียนก็ได้นะคะ เก๋ไก่ไม่เหมือนใคร เพราะว่าเราทำเองเนาะ เรียบร้อยแล้ว ถ้ายังไงคลิปนี้ปาปาภาไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอนค่ะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ